สวัสดีครับกระผมหมู่เชียรนะครับผมก็ช่วงนี้หมู่จะมาชี้แจงและบอกทุกคนนะครับว่าในวีคที่ 37 นี้คือหมู่จะช่วงนี้จะยุ่งๆครับไม่ค่อยว่างเลยครับก็จะมาบอกทุกคนว่าวีคนี้อาจจะไม่มีคลิปหรือช่วงของวิเคราะห์เหมือนจะเซียนนะครับผมกับหมู่เชียรยิงตามน้ำนะครับ ในวีคที่ 37 ก็อาจจะไม่มีคลิปนะครับผมหรือว่าไม่มีช่วงนี้ก็เพราะว่าช่วงนี้หมู่ไม่ค่อยว่างนะครับก็เลยจะมาบอกทุกคนครับผมซึ่งจริงๆแล้วอ่ะหมู่เตรียมข่าวไว้มากมายเลยครับก็ข่าวที่มาแรงกบข่าวแตงโมกบข่าวสมีกาโตะอะไรเงี้ยก็ไม่พ้นข่าวของพระบิดาครับพระบิดานี่หมู่เตรียมไว้เยอะแยะไปหมดเลยพระบิดานี่ถ้าหมู่สันนิษฐานนี่น่าจะเป็นผู้รักษาประตูมาก่อนครับเพราะเป็นพระบิดาโจเซฟนะครับ มันไม่ใช่โจยิงโจจ่ายอะไรเงี้ยครับเป็นโจเซฟนะครับผมหมอปลาแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็บุกอาสมที่ชัยภูมิเรื่องข่าวนี้อยู่ที่ชัยภูมิครับก็บุกไปทลายสำนักหรืออาสมอะไรเงี้ยครับที่พระบิดาอยู่ครับวีรกรรมของพระบิดานี่ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับโอ้โหเรียกได้ว่างมงายมากครับผมเจอบ่อฉี่อย่างนี้ก็เอามาล้างหน้าเอามาตักกินอะไรเงี้ยครับผมโหใครเห็นแล้วก็อวสานข้าวเย็นกันไปได้เลยครับเหมือนกับตอนนักข่าวไปทำข่าวครับขี้ใครครับพระบิดาไม่อาบน้ำตั้ง9 เดือนถูขี้ใครมาเป็นก้อนเลยแล้วก็ลูกศิษย์ขอไปหมู่นึกว่าจะขอไปขึ้นคอบูชาอะไรเงี้ยครับกระดกเข้าปากซะงั้นอย่างกระถั่วเซียนของท่านเทพคารินเลยครับกินเข้าไปได้ไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมแล้วก็หลังบ้านก็มีพวกบ่อน้ำอมฤตเป็นโอ่งมังกรซึ่งข้างในนี่โหสิ่งปฏิกูลนี่แบบโหแบบดำเลยเป็นน้ำคำเลยครับมันไม่ใช่น้ำอมฤตหรือไม่ใช่น้ำพิเศษอะไรเลยครับผมน้ำเน่าครับแล้วก็ยังพบเจอศพ11ศพครับ11ศพนี่แบบต่อท่อไว้อย่างดีเลยครับก็จะเอาน้ำเหลืองครับที่เขาสัมภาษณ์คือเอาน้ำเหลืองมาทาเลยเอาน้ำเหลืองมาใช้ครับลองคิดดูสิครับเป๊ปซี่มีไม่เอาครับจะกินน้ำแดงครับมีน้ำแดงจะกินน้ำเขียวมีน้ำเขียวจะใช้น้ำเหลืองครับพวกลูกศิษย์ลูกหาครับยังเจอโรงงานทำขนมหรือทำอาหารอยู่ข้างหลังอาสมอีกครับก็คือโรงงานนี้โหทำอาหารแบบส่งทั่วจังหวัดเลยครับที่ขึ้นชื่อเลยก็ปลาร้าบองครับยี่ห้อแซ่บหลายครับผมโหเจ้าหน้าที่นักข่าวไปเปิดพวกถังพวกอะไรนี่หนอนยั่วเยี้ยไปหมดครับก็คือนั่นแหละครับใครที่เคยซื้อกินนี่โหรีวิวว่าอร่อยอย่างงู้นอย่างนี้กินหมดไปแล้วนี่ก็โอ้โหสมคำล่ำลือเลยครับนี่ก็เป็นข่าวของพระบิดาครับผมซึ่งหมูก็เตรียมมาแล้วแหละแต่ช่วงนี้หมูไม่ค่อยว่างไงครับผมจะไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ยังมีข่าวเจ๊เกียวครับเจ๊เกียวแบกไม่ไหวแล้วครับผมเชิดชัยทัวร์ครับซึ่งเจ๊เกียวนี่แบบถือว่าเป็นคนที่ เก่าแก่ในวงการรถทัวร์นะครับผมก็ตอนนี้แบกไม่ไหวแล้วครับเท่าที่เห็นถ้าจะแบกไหวก็เป็นพวกซุปเปอร์แมนอะไรเงี้ยครับที่แบกรถทัวร์ไหวไม่ใช่ก็คือเจ๊เกียวครับแบกไม่ไหวแล้วครับด้วยราคาน้ำมันที่ขึ้นควบคุมไม่ได้แล้วก็มาตรการโควิดมีช่วงหนึ่งที่สั่งสงกรานต์ปีที่แล้วว่าห้ามกลับบ้านนู่นนี่นั่นก็เจ๊เกียวก็จะไม่มีรายได้ครับก็คือเลยต้องสั่งยุติครับก็คือปิดกิจการเชิดชัยทัวร์นะครับผมของเจ๊เกียวนะครับก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่เป็นประเด็นดราม่าในรอบสัปดาห์นะครับเนี่ยหมูก็เตรียมข่าวไว้ต้องมากมายแต่ก็ยังไม่ว่างทำนะครับในสัปดาห์นี้นะครับผมแล้วก็จะมีผลฟันธงสกอร์นี่หมูก็ทำมาแล้วครับฟันธงสกอร์ของ week ที่37นะครับผมก็มันเป็นความจริงเพียงหนึ่งเดียวแหละครับ ผลคู่แรกหมูจะให้ FA ครับก่อนนะครับเพราะว่าเตะคืนวันเสาร์นะครับผมซึ่งหมูคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะเฉินเชลซีชนะ2-1ครับผมแล้วก็ต่อด้วยผลพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่37นะครับสเปอร์เปิดบ้านชนะเบิร์นลี่ครับ2-0ครับแอสตันวิลล่าครับเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซ2-0เหมือนกันครับลีดเปิดบ้านแพ้ไบรตัน1-2ครับวัตฟอร์ดเปิดบ้านแพ้เลสเตอร์1-3ครับเวสต์แฮมเปิดบ้านยันเสมอแมนซิตี้ไปได้2-2ครับวูฟชนะนอริช2-0เอเวอร์ตันเปิดบ้านเสมอเบรนท์ฟอร์ด1-1นิวคาสเซิลเปิดบ้านแพ้อาร์เซนอล1-3เซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูล0-2เอเวอร์ตันเปิดบ้านเสมอคริสตัลพาเลซ2-2แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเสมอเบิร์นลี่0-0เชลซีเปิดบ้านชนะเลสเตอร์2-1ส่วนเนี้ยครับมันก็เป็นผลฟันธง FA ครับแล้วก็สกอร์ของพรีเมียร์ลีกใน week ที่37ที่หมู่เตรียมมานะครับผม นี่ครับ นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวแล้วก็ผลฟันธงสกอร์นะครับที่หมู่เตรียมมาใน week นี้นะครับผมแต่หมู่ก็ไม่ค่อยว่างช่วงนี้ก็บอกก่อนนะครับก็เลยมาแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบก็อาจจะไม่มีคลิปช่วงวิเคราะห์เหมือนจะเซียนนะครับกับหมู่เชียรยิงตามน้ำใน week ที่37นะครับดีไม่ดีไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ครับกด Subscribe ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเป็นกำลังใจให้พวกเรายิงตามน้ำด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้หมู่เชียรขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ